ครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ
สวัสดีครับ
YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็ได้มาพบกับท่านนายกกิตติพุทธานุภาพนะครับเพื่อจะมาดูเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ08ผ่าปากนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมเป็นยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกองค์นี้คือองค์ดังในวงการที่ลงมานานแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าผมก็ถ่ายรูปจากร้านที่ดีที่สุด ซึ่งเจ้าสัวใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ถ่ายอยู่ร้านเดียวกันกับผม
ครับ
ก็คือถ่ายร้านน้าแหลม ในตอนนั้นก็คือดีที่สุดแล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันตั้งแต่ 5-6 ปี 7-8 ปีที่แล้ว
ครับ
มันก็เลยในปัจจุบันมันก็เลยไม่ชัดที่ลงคอลัมน์ไว้แต่ตอนนี้ก็คือ
ครับผม
พอได้ชมรมมาเริ่มทำให้ใหม่ ก็คิดว่า FC จะได้ชมพระที่เรามีอยู่เนี่ยชัดมากขึ้นก
ครับ องค์นี้ชัดจริงๆนะครับ
ว่าเดิมนะครับ
ชั่งครับชั่งน้ำหนักก็ได้
ครับ
9.3 กรัมนะครับ
ครับ ก็จะอันนี้จะเป็นองค์ที่ดังในคอลัมน์ หลายๆคนจะติดตากับท่านบิ๊กโจ๊ก ท่านขออนุญาตเอ่ยนามท่านพลตำรวจ เอก โทสุรเชษฐ์ แล้วก็ท่านจากคลิปที่จะอยู่ในคลิปที่พี่ไตรเทพเขาทำอยู่ก็จะมีผมอยู่ด้วย ในการลงเหรียญนี้ ที่โชว์อยู่นะครับ เอกลักษณ์ของการแกะแม่พิมพ์อย่างที่บอกเลยครับ คือเหมือนการลงมาตรฐานในตอนนั้นเนาะ ก็คือแล้วก็ในพระเนื้อทองคำอย่างที่บอกครับ การปั๊มแล้วมันจะออกมาเป็นเอกลักษณ์แบบไหน
ครับ
ก็คือจริงๆในเนื้อตะกั่วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าในเนื้อทองแดงเนี่ยมันกระด้างมันแข็งเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นร่องรอยละเอียดของ
แต่เนื้อ
ขนแมวใช่
ครับแต่เนื้อทองคำนี่เรียกว่าเก็บทุกรายละเอียดเลยนะฮะ
ครับผม
เส้นหน้าผากนะครับชัดเจนจริงๆนะครับ
ครับใช่
ชัดเจนเลยนะฮะ
ครับ อันนี้คือนิยมสุดนะครับของ08อย่างที่บอก
เอกลักษณ์ นะครับ
จมูก
จมูกตานะครับปากชัดทุกอย่างนะครับรอยบนหน้า
ปาก ครับ ครับ
บนใบหน้าของท่านนะครับก็
ครับ บางคนถามว่าพิมพ์ปากกาหรือเปล่าอะไรวะผมไม่รู้ เพราะคือวัดเขาไม่ได้บอกมานะครับ
นะครับ
คือในตอนนั้นน่ะเนาะ
ปากเหมือนนะฮะเหมือน
แต่ปากก็เหมือนนกกา
นกกาเลยนะฮะเหมือนนก
บางคนถามพิมพ์ปากกาหรือเปล่าถ้านิยมสุดอะไรเงี้ยเราตอบมาคือวัดเขาไม่ได้เรียกแบบนี้เนาะ
ครับผม
เราก็ตอบให้ไม่ได้เขาไม่ได้แยก
ก็คงดูว่าเหมือนอะไรนะครับแล้วก็มาเป็น
ครับคือตามที่ท่านศึกษาและดูว่ามันเหมือนไหม ก็คืออย่างที่บอกครับ แต่เราก็มีอย่างเงี้ยที่มีมา
พื้นผิวขนแมวชัดเจนนะครับ
ครับผม
ตัวอักษรชัดเจนนะฮะ
ครับ ก็คือเป็นองค์ดังในอดีต ของวงการตั้งแต่ตอนนู้นเลย
นะครับแล้วก็นี่เป็นเอกลักษณ์นะเส้นแขน
ครับ
เส้นกล้ามค่อนข้างเยอะ
กล้ามแล้วก็เส้นกล้ามเหมือนกับเส้นเอ็นนะเนาะกล้ามเนื้อ
ครับชัดเจนนะครับ
ครับ เอกลักษณ์ของเขา แล้วก็ตำหนิอย่างที่บอกนะครับเหรียญทองคำ คมชัดนะครับแล้วก็ คือจริงๆเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่มันเป็นมาตรฐานแล้วนะในตอนนั้นคือณเวลานี้มันก็ยังเป็นมาตรฐานอยู่ คือยังดูแท้เก๊ด้วยตาถ้าเกิดเราดูเป็นดูไม่ต้องถามใครเลยครับ มันจะบอกได้นี่ที่ชายสังกติเอ่ยอะไรเอ่ย
ชัดนะครับ
ครับ คือบางจุดเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าของเก๊ไม่มีสิทธิ์ทำติดนะครับใช้คำนี้ไปเลย
คือถ้าแกะบล็อกออกมามันก็จะรอยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่จะไม่ติด
ครับ ครับใช่คือถ้าถามลงหล่ออย่างเงี้ยเขาเห็นอย่างงี้เขาก็รู้แล้วครับขนาดเรามาเข้า 1000x แล้วยังเห็นแค่เป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวสแกนมันไม่สามารถอ่านอยู่แล้ว
เขาก็สแกนได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่รายละเอียดเล็กๆมากๆเนี่ยก็มันก็ข้ามไป
ครับ ใช่บางอย่างมันมิติซ้อนมิติคือมันไม่ใช่แค่3มิติซึ่งคอมพิวเตอร์เขาก็ไม่สามารถจะแกะให้ได้
นะครับ
คืออย่างที่บอกครับแท้คือแท้นะครับยังยืนยันกันได้
ตัวอักษรคมชัดนะครับ
ครับตัวอักษรคมชัด
ช้างให้นะครับ
ครับตามตำราหมดนะครับคือถ้าเล่มมาตรฐานลงไว้ยังไง
ตัวอักษร
ถ้าที่บอกไว้ว่าอันนี้คือใช่นะครับ ตัดข้างผมก็ดูแล้วนะครับปกติจะไม่ได้ดูแต่ตอนนี้ปัจจุบันเลยกลายเป็นเราต้องดูด้วยเพราะว่าโดนแทงมาอยู่เรื่อย ก็เราก็เลยเอาต้องเล่นตามเขาเปล่าเราก็ลองดูเฮ้ยเราก็มีนี่ แต่เรายังไม่ได้ขายถ้าไม่งั้นก็คงจะรวยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยยังอยู่กันไปนี่ครับตัวเกินตัวเลยอะไรก็คือจะชัดเจนหมดนะครับทอทหารเอกลักษณ์ยังไง คืออย่างที่เล่มมาตรฐานชี้ไว้แบบไหนดูได้เลยครับแคปไปเทียบได้เลย
นะฮะตัวอักษรนะแทงลงมานะครับแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทีเดียวขึ้นมาขยักหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับใช่ ครับ ใช่แล้วมีสองเส้นตามที่เขาเอาไม้ชี้กันเลยครับก็คืออย่างที่บอกแต่อันนี้คือเราก็ไม่ได้ว่านะหมายถึงเรายังเป็นเพื่อนร่วมวงการเนาะก็คือเราก็ยินดีแบ่งให้นะเพราะว่าเห็นประกาศรับซื้ออยู่อะไรอยู่ คือ FC เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปขายให้อะไรเงี้ยลองดูได้เยอะ <laughs> แต่เราดูเขาก็บอกว่าเขาซื้อแบบนี้จริงๆ แต่เราก็ยังไม่เคยไป แต่เกิดสนใจอะไรงี้ก็มาราคาหลังไมค์ครับ
คุยกันได้นะครับต่อรองได้ลดให้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับจะเปิดตัวว่าได้ไปจากผมเลยก็ได้หรือจะเปิดตัวว่าไปได้จากชาวบ้านมา5
อ๋อ
ล้าน10 ล้านอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไร
นะครับคุยกันได้
ก็คือเราเพื่อนร่วมวงการครับแต่เราตีตั๋วเด็กให้กันอยู่แล้ว
นะครับ
เรารู้กันอยู่ครับต้องไปทำกำไรต้องอย่างว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะ
เด็กพิเศษเลยครับ
ครับแต่เก๊มาผมคืนเงินให้เต็มนะ มายืนยันได้นะ
ไม่หัก 30% นะ
ไม่หักครับไม่หักเปอร์เซ็นต์เลยและอะไรป่ะจะคืนเงินเกินกว่าค่าพระที่ซื้อผมไปด้วยเพราะผมต้องให้ค่าเสียเวลาค่าเสียหาย และอย่าง
ค่าเดินทาง
ใช่ครับ
ค่า ใช่ไหมค่าเสียหาย
คือ ใช่ครับคือเราต้องเป็นตัวเราด้วยเนาะ
อันนี้หลวงพ่อทิมนะฮะข้างหลัง
ครับคือเราจะคืนเงินให้มากกว่าค่าพระเพราะว่าเรารู้ว่าเสียเวลามากว่าจะจบกันได้แต่ละองค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่หลวงพ่อทิมข้างหลังเนี่ยลูกตาท่าน
ครับ
ชัดจริงๆ
คือเอกลักษณ์เลยครับพระทองคำอย่างที่บอกว่าทำไมถึงชอบโชว์พระทองคำถ้าเนื้อล่างนี่ให้ผมโชว์ มีเยอะนะครับมีเยอะ <laughs> มีเยอะเลยไปตั้งร้านกันได้สบายเลยครับ
ตา ท่านคมชัด
มาหลังไมค์ได้ครับ
ยังไงท่านจ้องมองเราอยู่เลยตาท่านจริงมีจมูกนะฮะ
ใช่ครับ เนี่ย จมูกบางคนบอกต้องมีเม็ดผดนะครับลองดูเอา
นะครับ
จะนับดูเลยครับ3 เม็ดหรือกี่เม็ด อย่างที่ผมบอกผมดูว่ามีหมดเลยตามที่เขาลงแต่ปกติเมื่อก่อนผมไม่เคยดูคลิปของคนอื่นอย่างที่บอกแต่ตอนหลังพอเขาแทงมาเรื่อยๆผมดูแต่ที่แรกผมฟังดูว่ารอยตัดมันก็ค้านนะค้านกับความเป็นจริงแต่ พอเราเอาของเรามาดูแล้วมีเหมือนไปได้ก็ทำให้เราได้ราคาเยอะกว่าเดิมอีกหลายหลายสิบเท่าตัวจากที่เราแบ่งให้ FC เราอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ ย่องมาซื้อหรือจะต้องให้คนไปขายเดี๋ยวต้องดูอีกที <laughs> ครับใช่ แต่ก็อย่างที่บอกครับร่วมวงการเดียวกันเนาะเป็นเพื่อนกันไม่ทะเลาะกันโดยเฉพาะถ้าศรัทธาพระองค์เดียวกันคือจะ15หรือ17หรืออะไรก็แล้วแต่ทันหลวงปู่หมดที่เอ่ยมาทั้ง15 17ไม่ต้องทะเลาะกันเลยครับ
คือนับถือท่านทั้งหมดเราก็นับถือท่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถูกเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวกันดีกว่า
ครับ
ครับ นะครับตัวหนังสือเอ่ยอะไรเอ่ยแค่หัวตัวหนังสือเนี่ยครับเราก็รู้แล้วว่ามันเกิดจากการแกะพิมพ์ และรอยปั๊มวิ่งหาขอบเหรียญนะครับศาสตร์
เป็นรอย
กระจาย
เหมือนรอยรัศมีวิ่งเข้าหาเลยนะฮะ
ใช่ครับรัศมีต้องวิ่งคือเหรียญปั๊มอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้ต้องมีนะครับต้องมีในเหรียญปั๊ม และการทิ้งลายของหางตัวหนังสืออะไรต่ออะไร อย่างที่บอกในพระปั๊มบางองค์ที่บนสังกติก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับคือจะต้องมีตัวนี้ให้เราเห็นในเหรียญแท้คือแต่จะอยู่ตรงไหนของเหรียญแค่นั้นเองครับ ถ้าอย่างเหรียญไตรมาส2นี่จะหลังเหรียญจะเห็นรอยพวกนี้เยอะมาก
เนี่ยพอขยายเข้าไปเราจะเห็นรอย
ครับ
ใช่ไหมวิ่งเข้าไป นะฮะขอบเหรียญเลย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็เหรียญมีการตัดปั๊มตัดมันก็จะมีปิ้นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับคือตรงหูเหรียญเจาะยังไงอะไรยังไง ศึกษาดูว่าในยุคนั้นเขาเจาะยังไง เจาะรูประมาณไหนถ้าเกิดเขาทำห่วงเหรียญด้วยเราต้องดูว่าเขาใช้ลวดเบอร์อะไรกันอยู่ในยุคนั้น ก็ได้ก็ยิ่งดีนะครับให้มันตรงไว้จะยิ่งดี
นี่ หูนะ
นะครับ สมัยก่อนไม่ได้แพงนะครับพระก็เลยแทงตะบงตะไบกันอะไรกันคือเขาไม่ได้รู้ว่าจะต้องมาองค์เป็นล้านเหมือนสมัยนี้นะครับ แทงตะไบลบหูกันกระจุยไปเลยในเนื้อทองคำนะครับเพราะตอนนั้นทองก็ไม่ได้แพง แล้วก็ในเมืองไทยก็มีทองเยอะนะครับ ช่วงรัชกาลที่5เนี่ยทองจะเยอะมากเพราะรัชกาลที่4ท่านขุดไว้ถึงพอดี และพอสิ้นรัชกาลก็มาต่อรัชกาลที่5ถึงจะเห็นเหรียญรัชกาลเป็นเนื้อทองคำเยอะครับ
หูเหรียญนะฮะ
ครับหูเหรียญและเม็ดไข่ปงไข่ปลาเนี่ยครับ ตรงขยักเนี่ยในพระดังๆจะต้องมีถ้าส่วนใหญ่คือจริงๆแล้วมันเกิดจากโรงปั๊มที่เป็นมาตรฐานด้วย คือถ้าท่านลองไปสังเกตเหรียญนั่งพานเหรียญอะไรกันแล้วแต่จะมีตัวเนี้ยแทบทุกรุ่นนะครับที่เป็นพระแพงๆอยู่ในปัจจุบัน ก็คือปั๊มลงมาตรฐานเนาะก็เป็นเหรียญสวยที่เล่นกันอยู่ในปัจจุบัน
พอมีเหรียญต้นแบบนี้ดูสนุกดีนะครับ
สนุกครับแล้วก็อย่างที่บอกบางคนบอกโอ้ยทองคำใหม่ จริงๆแล้วผมก็อยากเห็นทองคำที่มันเปื่อยมันผุเพราะ ลองดูว่าอะไรป่ะผมเคยเห็นทองคำเคยมีข้อมูลของทองคำที่อายุ 3,000 ปีที่ได้รับการยืนยันมาแล้ว ใช่ แล้วท่านลองคิดดูใช่ครับทองคำ 3,000 ปีและอันนี้เพิ่งจะแค่กี่ปีเองครับจะบอกว่าให้เก่า
ว่าทองเป็นโลหะ
ครับถ้าทองเก่าได้แปลก
ที่ไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับอะไรกับออกซิเจนนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง
ตัวนี้มันอยู่ได้เป็นพันปี
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกทองคำเนี่ยมันทำอะไรที่เหลือเชื่อได้บาทหนึ่งสามารถมารีดเป็นลวดได้เป็นกิโลนะครับ
8 กิโล
ใช่ครับอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดจะให้เขาเก่าไปตามกาลเวลามันก็
ครับ
คงไม่แพงแล้วคงไม่เป็นที่สากลเนาะ อย่างที่บอกโฟกัสไปที่พิมพ์พระแล้วก็พระแท้เนาะ
แล้วก็ความนะฮะดู
ความเป็นจริงอย่างเงี้ยครับ
ความเป็นจริงดีกว่านะครับ
ครับผม
ครับคมชัดนะฮะ
ครับ
พระคือถ้าพระถอดบล็อกมายังไงก็ไม่ชัดขนาดนี้นะครับ
ครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า เล่นมาตรฐานก็ไม่เป็นไรเอาหนังสือเล่มมาตรฐานมากางซื้อกันเลยก็ได้
นะครับ
ก็คือแต่ผมเทียบไว้ให้แล้วแหละเพราะผมมีหนังสือเล่มมาตรฐานผมไม่ประกวดพระมาได้มาแต่ผมไม่ได้ไปเองครับ
ก็จะมี
ก็ได้จากงานพวกเขาเนี่ย
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คค่าทองคำกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม นี่ครับสำหรับการเช็คค่ามวลสารนะครับสำหรับเหรียญผ่าเป่านี้นะครับของหลวงปู่ทวดนะครับ
ครับปี 08
ก็ได้ปี08นะครับทองคำก็
ครับ
87.15 นะครับ
ครับ
เงิน 12% นะครับแล้วก็ทองแดง 0.45%
ครับผม
นะครับตามสูตรการสร้างนะฮะ
ครับ
มาดูกันนะครับ
ครับเอกลักษณ์เลยอย่างที่ผมบอกพระในช่วงปีนั้นน่ะการผสมโลหะหรือการอะไรก็แล้วแต่เขาจะเน้นทองกับเงินซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะไม่ใช่นะครับปัจจุบันจะไม่ค่อยใส่ทองไปเยอะจะไม่ค่อยใส่เงินไปเยอะในเนื้อทองคำเนื่องจากว่ามันมีการกินกัน คือจะทำให้สีไม่สวยแต่ในสมัยก่อนกลับทำให้พระสว่าง ที่เขาผสมมันนะครับอาจจะเป็นด้วยอุณหภูมิหรืออะไรเราไม่ทราบได้
เป็นสู ตรการสร้างนะครับ
ครับแต่มันเป็นสูตรและในพระในยุคนั้นจะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมด ในโรงปั๊มมาตรฐานนั่นนะครับ
โอเคเราก็เช็คค่าทองคำกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับองค์นี้ก็
ครับ ครับผม
ค่อนข้างคมชัดสวยงามเลยนะครับ
ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกครับพระในยุคนั้นปีพศนั้นเนาะ
นะฮะ
เอกลักษณ์เลยแล้วก็การผสมในชุดของทีมสร้างพระเขาก็จะผสมอยู่ประมาณนี้
อืม
ก็คือทองคำเป็นตัวตั้งรองมาก็คือเงิน10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับแต่แต่ละองค์จะไม่เท่ากันนะถ้าเรามายิงทองเพราะว่า
เป็นสูตรเลย
อยู่ที่ยิงตรงไหนบ้างอะไรบ้างยังไม่เคยเห็นเจอที่ว่าแท้และเท่ากันนะครับ
ถ้าเท่ากันนี้โรงงานนะ
อันตราย <laughs> อันตรายจัดเลยครับเพราะสมัยก่อนด้วยเนาะ
ครับ ครับ โอเคครับจากนี้นะก็รบกวนฝากงานนะครับ
ครับงานประกวด
ของชมรมงานประกวดนะครับของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์พระเครื่องไทยนะครับวันที่10นะครับกรกฎาคม2565นะครับณตึกพุทธวิชาลัยนะครับ
ครับ
ราชภัฏพระนครนะครับเราก็มาเจอกันนะครับ
ครับ
เจอกับเราทุกๆคนนะครับ
ครับทีมงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็งานดีมีมาตรฐานอย่างที่ทุกท่านทราบดีเนาะเราอยู่วงการนี้มานานแล้วก็ทำอย่างอนุรักษ์พุทธศิลป์เนี่ยทำเบื้องหลังมางานใหญ่ๆทั่วพระราชทานก็ทำมาตลอด ก็อย่างที่บอกครับ แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะเจอทุกท่านเพราะว่าคิดถึงไม่ได้เจอกัน 2 ปีแล้ว
หรือ <laughs> มันนานมากเลยนะฮะ
ครับมันนาน
ก็มีโอกาสได้เจอกันแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ครับ ครับไม่ต้องมาส่งประกวดก็ได้เอาภาพมาเช็คมาอะไรก็ได้เนาะคือมาทักทายกันสารทุกข์สุขดิบ
ครับ มาเช็คกันก็ได้ห รือ สงสัยก็สอบถามอะไรกันก็ได้หรือถ้าสอบถามอยากสอบถามเลยเนี่ย
ครับ ครับ
โทรเบอร์อะไรครับของท่านนายกครับ
ของผมก็ 0890998844 นะครับ
ครับโทรได้ตลอดนะครับ
เบอร์เดิม ครับแล้วก็ในงานก็จะมีเครื่องมาเช็คเนาะอย่างบางคนไม่ได้ประกวดมาเช็คทองได้ไหมได้ครับได้
นะครับ
ก็คืออย่างที่บอกคือเรามีความจริงเรามีวิทยาศาสตร์ให้ทุกท่านอยู่แล้ว
นะครับ
คือที่เราทำอยู่เนาะ
ครับผม
แล้วก็คิดถึงทุกท่านอยากให้มาเจอมาทักทายพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้เช่นเคยครับงานดีมีมาตรฐาน
ครับผม มีฐานมากนะครับก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับพบกันวันงานนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ